ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ไอ้ Jurassic world ได้ทำการจบไปแล้วฮ่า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  เฮ้ยปล่อยฉันออกไปนะปล่อยฉันออกไปเยอะเฮ้ยปล่อยฉันออกไปปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไป อ้าปล่อยฉันออกไป โอเค ทำการที่ยันอวกาศ อ้า อ้า ยานอวกาศว้าปล่อยฉันออกไป ปล่อยฉันออกไป อ้าปล่อยฉันออกไปขี่ยานอวกาศเลยอ้า บู ว้า ว้าที่กระดูที่ดูด้วยอ่าตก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 แล้วว้า ใช่ด้วย ติดตามกันต่อไปสวัสดีก็จุดครับเลยต้องให้พิจารณาแล้ว อ่าตกเลยติดตามกันต่อไปนะครับ บายไปแล้วเออ